สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ Robert Poynter อายุ 44 ปี เพื่อนๆจะเรียกเขาว่าบ๊อบ ทำงานเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิง มีประสบการณ์มานานกว่า 20 ปี อาศัยอยู่ที่รอยส์ซิตี้ในรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา เพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องของเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบ๊อบเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับงานนี้มาก เป็นนักดับเพลิงอย่างแท้จริง เขารักในงานนี้สุดๆ เป็นคนที่ใจเย็น ไม่เคยขึ้นเสียงกับใคร แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันก็ตาม ทุกๆปัญหาที่เข้ามา เขามักจะมองมุมต่าง เพื่อใช้แก้ไขในทุกสถานการณ์ มันจะมีอยู่เคสหนึ่งที่เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ในเมืองแห่งนี้ แต่สิ่งที่สำคัญเลยคือ หลายๆคนรอดมาได้ครับ และต้องยกความดีความชอบให้กับทีมงานของบ๊อบที่ช่วยกันดับไฟไว้ได้ทัน และพาคนออกมาได้ทันเวลา ในช่วงเวลานั้นมันจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ 5-6 ขวบได้กำลังร้องไห้ตัวสั่นอยู่ บ๊อบเองได้เดินเข้าไปปลอบใจเธอ พูดให้เธอเข้มแข็ง ให้กำลังใจต่างๆ นานา และตอนนั้นได้มีนักข่าวถ่ายภาพนี้เก็บไว้ด้วยครับ จะเห็นได้ว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่นเสมอเมื่ออยู่ใกล้ ไม่เพียงแค่นั้น เขายังเป็นคนตลกอีกด้วย เขามักจะทำให้เพื่อนๆ และคนรอบข้างขำในมุกตลกของเขาอยู่บ่อยๆ ซึ่งนี่คือสิ่งที่บ๊อบเป็นครับ ส่วนชีวิตครอบครัว เขาได้พบรักกับเอมี่ ตั้งแต่สมัยที่เขาและเธอเรียนม.ต้นด้วยกัน พวกเขาคบหาดูใจกันเรื่อยมา จนได้แต่งงานกันไปในที่สุด และมีลูกด้วยกันถึง2คนครับ ชีวิตคู่ของพวกเขาเหมือนจะไปได้ด้วยดี แต่มันก็เหมือนกับชีวิตคู่ทั่วไป บางอย่างมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวัง และทำให้พวกเขาต้องเลิกรากันไปในปี 2008 หลังจากที่แต่งงานกันมาได้ประมาณ 20 ปีครับ แม้ว่าทั้งสองจะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแล้ว แต่เขาจะติดต่อหาเธอบ้าง พูดคุยกับลูกบ้าง เพราะลูกๆของเขาตอนนี้โตเป็นวัยรุ่นแล้ว และอาศัยอยู่กับเอมี่ซะส่วนใหญ่ เขามักจะทำงานหนัก ทำงานเกินเวลาบ้าง เพื่อที่จะได้หาเงินไปให้ลูกสาวทั้งสองคนใช้ เขาทุ่มเทกับลูกๆทั้งในเวลางานและนอกเวลางานครับ ตามรายงานเปิดเผยว่าเหตุผลที่ทำให้บ๊อบตัดสินใจหย่ากับเอมี่ไป เพราะว่าบ๊อบแอบไปมีอะไรกับหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่ง โดยอายุไม่ห่างจากลูกสาวของเขามากสักเท่าไหร่นัก โดยเธอคนนี้มีชื่อว่าเชซี่ โมมอน อายุ 20 ปีครับ พวกเขาเจอกันในช่วงปลายปี 2007 ผ่านเพื่อนของเพื่อนอีกที เธอทำงานให้กับคลินิกหมอฟันแห่งหนึ่งในเมืองรอยส์ซิตี้ครับ หลังจากที่ได้รู้จักกัน พวกเขาทั้งสองคนเริ่มคุยกันมากขึ้น สิ่งที่ทำให้บ๊อบเริ่มสนใจในตัวเธอก็คือ เชซี่มักจะแวะเข้ามาหาเขาที่ทำงานทุกวัน มาถามหาแต่บ๊อบว่าอยู่ที่ไหน ทำอะไร เธอมักจะมาปรากฏตัวให้เขาเห็นอยู่บ่อยครั้ง และชักชวนกันไปกินข้าวตอนพักเที่ยงอะไรประมาณนี้ครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเธอคงชอบผู้ชายที่มีอายุ และน่าจะยังไม่รู้ด้วยว่าเขามีภรรยากับลูกแล้ว แต่เรื่องนี้ได้ถูกตัดออกไปครับ เพราะเธอรู้อย่างดีว่าเขามีลูกและภรรยาอยู่แล้วในตอนนั้น อย่างไรก็ตาม เธอไม่สนใจสถานะของเขาเท่าไหร่ เธอจึงค่อยๆ แทรกตัวเองเข้าไปในชีวิตของบ๊อบมากขึ้น จนสุดท้ายบ๊อบได้เลิกกับภรรยาไป จนได้ไปแต่งงานกับเชซี่ภายหลังในเดือนพฤษภาคมปี 2009 ครับ เพื่อนๆของบ๊อบที่ทำงานต่างรู้ว่าเธอเข้ามาแบบไหน และเธอดูเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ เห็นใครก็ชอบไปหมด เพื่อนๆต่างแนะนำเขาไป แต่ทุกอย่างบ๊อบเป็นคนตัดสินใจเองทั้งหมด พอเวลาผ่านไปได้ราวๆปี 2 ปี ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันครับ ชีวิตของบ๊อบตอนนี้บอกได้เลยว่ามีความสุขมากๆ แต่เขาก็ไม่เคยลืมลูกสาวอีก2คนของเขานะครับ เขาคอยส่งเงินให้พวกเธอใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆ แต่ปัญหามันได้เริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับ นั่นก็คือเรื่องเงิน เพราะหลังจากที่เชซี่คลอดลูกแล้ว เธอได้หยุดทำงานไปเลย และมันก็จะเป็นบ๊อบคนเดียวที่หาเงินมาใช้จ่ายทั้งหมด เงินในบัญชีที่มีอยู่ มันค่อยๆ ลดน้อยลงไปกับการใช้ชีวิตของเชซี่ครับ ตามรายงานแจ้งว่ารายได้ของบ๊อบนั้นมีมากถึง 100,000 ดอลลาร์ต่อปีเลย หรือประมาณ 3 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียว และด้วยความที่เธอยังคงเป็นวัยรุ่น เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกมันจึงสำคัญสำหรับเธอ เธอมักจะใช้เวลาส่วนหนึ่งไปกับการช้อปปิ้ง ไม่เพียงแค่นั้น เธอมักจะใช้เงินของบ๊อบซื้อตั๋ว Holiday Package ไปเที่ยวอยู่บ่อยๆ โดยที่บ๊อบไม่รู้เรื่องเลย จนใกล้จะถึงเวลาออกไปเที่ยวเธอถึงจะบอกว่ามี plan ไปไหนบ้าง จากบ๊อบที่เป็นคนไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวมากนัก แต่พอได้เจอกับเธอ เขาก็ได้ไปสถานที่ต่างๆกับเธอบ่อยขึ้น และค่าใช้จ่ายมันไม่น้อยเลยครับ บ๊อบเริ่มคิดแล้วว่าเขาจะไหวไหมกับการใช้ชีวิตแบบนี้ เขาต้องทำงานหนักขึ้นไปอีก โดยวันวันหนึ่งแทบจะไม่มีเวลานอนอยู่แล้ว มันจะมีอยู่หลายครั้งครับที่บ๊อบเคยเล่าให้กับเพื่อนร่วมงานฟังว่า เธอมักจะตะโกนใส่เขาอยู่ตลอด เวลาที่ได้ยินอะไรที่ไม่พอใจ คือเธออยากซื้อของแบบนี้ อยากไปเที่ยวที่นี่ แต่เงินของเขากำลังลดลงเรื่อยๆ เขาพยายามให้เธอหยุดมองเรื่องพวกนี้ก่อน แต่เธอก็ไม่อยากรับรู้หรือรับฟังอะไรเลย แถมยังอารมณ์เสียใส่เขาอีกด้วย แต่ขอเล่าย้อนกลับไปก่อนที่ทั้งสองคนจะแต่งงานกันสักนิดหนึ่งนะครับ คือบ๊อบได้ให้เชซี่เซ็นสัญญาก่อนสมรสครับ มันเป็นสัญญาทางกฎหมายระหว่างบุคคลทั้งสองฝ่าย ที่ทำขึ้นก่อนจดทะเบียนสมรส เนื้อหาของสัญญาจะเกี่ยวกับสินทรัพย์ของแต่ละฝ่ายว่าจะแบ่งกันอย่างไร ในกรณีเกิดการหย่าร้างขึ้นมา การทำสัญญาแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในประเทศอเมริกา และส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะฝ่ายหนึ่งมีทรัพย์สินมากกว่าอีกฝ่าย คือถ้าบ๊อบไม่ทำแบบนี้ ถ้าเกิดการหย่าร้างขึ้นมาจริงๆ บ๊อบเองจะต้องเสียสินทรัพย์หรือแบ่งให้กับเชซี่คนละครึ่งเลยทีเดียวครับ นั่นหมายความว่าบ๊อบเองไม่ได้เชื่อใจเธอมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะเขาไม่รู้ว่าเธอจะมาดี หรือมีแรงจูงใจอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า คือมันก็เข้าใจได้ครับ เพราะช่วงที่พวกเขาแต่งงานกันใหม่ๆ บ๊อบเองไม่ได้รู้จักเธอดีอะไรขนาดนั้น พ่อแม่ของเธอ บ๊อบเองก็ไม่ค่อยได้เจอเลย ส่วนเธอเองยังคงเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเท่านั้น สินทรัพย์อะไรคงไม่น่าจะมี บ๊อบจึงตัดสินใจทำสัญญานี้ขึ้น เพื่อปกป้องตัวเองไว้ เผื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นตามมาภายหลัง ซึ่งแน่นอนครับเขาไม่อยากให้มันเกิดอะไรขึ้น เพราะเขาเองก็ชอบและรักเธอมากเช่นกัน นอกจากนี้ตามข้อมูลบ๊อบได้ระบุในสัญญาอีกด้วยว่าถ้าต้องหย่าร้างกันจริงๆ เธอจะไม่ได้อะไรจากเขาเลย และลูกสาวที่พวกเขามีด้วยกัน บวกกับลูกสาวอีก2คนกับอดีตภรรยา จะเป็นคนได้สิทธิ์จากยอดเงินทั้งหมด แต่เชซี่ได้มีการขอให้บ๊อบทำประกันชีวิตใหม่ด้วย เผื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเขาไปทำงาน ซึ่งยอดเงินประกันทั้งหมดจะอยู่ที่ราวๆ 600,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 20 ล้านบาทครับ โดยเธอได้โน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์ ให้เป็นชื่อของเธอเพียงคนเดียว และบ๊อบเองก็ใจอ่อน ยอมทำตามที่เธอบอกทุกอย่าง เพราะด้วยความรักที่เขามีต่อเธอ คือตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานไปแล้ว บ๊อบหลงภรรยาคนนี้มากจนยอมเปลี่ยนข้อมูลบางอย่างในประกัน เพื่อที่ผลประโยชน์ทั้งหมดจะตกไปอยู่ที่เชซี่เพียงคนเดียว พอเรื่องทุกอย่างเสร็จสิ้น เอกสารได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหมดแล้ว เวลาได้เดินไปเรื่อยๆครับ จนผ่านเข้าไปในปีที่ 4 หลังจากแต่งงานกัน พวกเขาเริ่มมีปัญหากันมากขึ้น ทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยครั้ง แม้แต่ตอนที่บ๊อบอยู่ในเวลางาน เธอก็มักจะโทรมารบกวนเขา และพูดด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดใส่กันทั้งสองฝ่าย แต่บ๊อบคือคนที่พยายามจะใช้อารมณ์น้อยที่สุด ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก เพราะคนที่ชอบพูดเสียงดังอย่างเชซี่ ไม่เคยยอมหรือประนีประนอมอะไรเลย ไม่เพียงแค่นั้น เธอยังไปเที่ยวพูดกับเพื่อนของเธอ หรือคนอื่นๆอีกว่าบ๊อบเป็นสามีที่ไม่ดี ชอบทำร้ายร่างกายเธออยู่บ่อยครั้ง จนเธอเริ่มรู้สึกไม่ไหว แต่ต้องทนอยู่เพราะลูก สิ่งที่แปลกไปหลังจากที่พวกเขาทะเลาะกันบ่อยขึ้นคือ เชซี่เริ่มแต่งตัวมากขึ้น ออกไปยิมมากขึ้น ฟิตหุ่นเหมือนกำลังจะมี plan ทำอะไรสักอย่าง จนเธอดูสวยขึ้นมาทันที ตามรายงานของชาวบ้านเคยเห็นเธอออกไปเที่ยวที่บาร์เพียงลำพัง เธอแต่งตัวสวยหรูหรา มีการพูดคุยกับชายแปลกหน้าหลายคน ไม่เพียงแค่นั้นครับ เธอยังไปนอนกับผู้ชายเหล่านั้นอีกด้วยในขณะที่บ๊อบออกไปทำงานหาเงินเพื่อที่จะให้เธอและลูกได้อยู่อย่างสุขสบาย ทุกครั้งก่อนที่เธอจะออกไปไหนมาไหน เธอมักจะขอให้ลูกสาวทั้งสองคนของบ๊อบที่อายุไล่เลี่ยกันช่วยดูแลลูกของเธอในช่วงที่เธอออกไปข้างนอกอีก หลายๆ สิ่งที่เธอทำเหมือนจะทำเพื่อตัวเองทั้งหมดเลยครับ และนี่คือสิ่งที่บ๊อบเองก็รับรู้ และได้มีการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่สนิทด้วยหลายครั้ง และปรึกษากันว่าจะเอาอย่างไรดี ลูกสาวของบ๊อบทั้งสองคนเห็นว่าเชซี่ทำแบบนี้ พวกเธอได้บอกบ๊อบอีกทางครับ เขาเองได้แต่ถอนหายใจและเสียใจมากๆที่เธอทำแบบนี้ บ๊อบเริ่มรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาตามหามาตลอด แต่เขาก็ได้ปล่อยให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อมีโอกาสเขาจะลองคุยกับเธออีกครั้ง เผื่อมันจะมีทางออกที่ทั้งสองได้เริ่มต้นใหม่ เพราะเขาเองไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใคร เขาอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับเชซี่จริงๆ บ๊อบพยายามให้อภัยในสิ่งที่เธอทำมาตลอด เขาโทษตัวเองเสมอว่าเป็นเขาเองที่ไม่มีเวลาคอยดูแลเธอกับลูกได้ดีมากพอ เขามัวแต่ทำงานหนักจนเกินไป และไม่นานหลังจากนั้น เขาได้จองตั๋วไปเที่ยวต่างประเทศตามที่เธออยากไปมาโดยตลอด เพื่อที่จะไปเติมเต็มความรักที่มีให้กัน ให้มันแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้น แต่หลังจากที่กลับมาจากเม็กซิโกแล้ว เขาได้โทรหาเพื่อนร่วมงานที่สนิทด้วย และอัปเดตเรื่องราวต่างๆ บ๊อบเองบอกว่าชีวิตของเขากับเชซี่ มันคงมาถึงทางตันแล้วล่ะ ดูท่าแล้วคงจะไปต่อด้วยกันไม่ได้แน่นอน เขาได้ถามเพื่อนของเขาว่ามีทนายคนไหนที่พอจะแนะนำให้ได้บ้าง ซึ่งตอนนี้เขาทำใจที่จะหย่ากับเธอแล้ว จากนั้นทั้งบ๊อบและเชซี่ต่างแยกกันอยู่ระหว่างนี้ครับ พอเอกสารต่างๆได้ถูกเซ็นจากบ๊อบแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ลายเซ็นของเชซี่แล้วครับ ถ้าเธอเซ็นเมื่อไหร่ ชีวิตคู่ของพวกเขาก็จะจบลงอย่างเป็นทางการ แต่เชซี่ยังคงยื้อเวลาและเลี่ยงที่จะเซ็นใบหย่าครับ ต่อมาในวันที่ 8 กันยายนปี 2016 ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังดำเนินเรื่องหย่ากันอยู่ ในใจลึกๆของบ๊อบแล้วนั้น เขายังคงอยากรักษาความรักนี้ไว้ให้ได้นานที่สุด ซึ่งเขาได้มีการเขียนข้อความหาเชซี่ว่า เขาเองรู้สึกเสียใจและเสียดายเวลาที่ผ่านมามาก เขาไม่อยากให้มันจบแบบนี้เลย มาเริ่มต้นกันใหม่ได้หรือไม่ จากนั้นหนึ่งวันถัดไป เชซี่ได้เขียนข้อความตอบกลับไปว่า เธอเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เธออยากลองเริ่มต้นใหม่อีกสักครั้งหนึ่งเพื่อลูก และเธอเองก็ยังรักเขาอยู่ แต่เธอบอกว่าเรื่องนี้มันต้องมีการพูดคุยแบบตัวต่อตัว ให้มันชัดเจนกันไปเลย ซึ่งเธอได้นัดเขาไปเจอที่ร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งครับ มันจะเป็นร้านที่พวกเขามักจะออกไปหาอะไรทานด้วยกันเสมอ บ๊อบตอนนั้นได้ไปที่ร้านตามนัด แต่รอไปได้สัก2 ชั่วโมงแล้วเชซี่ก็ยังไม่ปรากฏตัวขึ้นเลย เขาจึงส่งข้อความหาเธอว่าถึงไหนแล้ว เธอได้แต่บอกว่าใกล้ถึงแล้ว ทนรออีกนิดหนึ่งนะ GPS ของเธอบอกว่าอีกไม่ถึง 5 กิโลเมตรเอง จากนั้น 20 นาทีผ่านไป บ๊อบเขียนข้อความหาเธออีกครั้งกึ่งบ่นๆว่ามันเป็นระยะทางอะไรที่ยาวนานขนาดนั้น ไม่นานครับเธอเขียนทักหาเขาต่อว่า ตอนนี้รถของเธอกำลังติดหลุม ไม่สามารถขับไปได้ เธอขอให้เขาขับมาช่วยเธอหน่อย บ๊อบด้วยความเป็นห่วง และไม่ได้คิดอะไรครับ เขาจึงได้ขับรถตาม location ที่เธอได้ส่งไปให้ ตอนนั้นมันเป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า location ที่เธอให้เขาไปหา มันจะเป็นพื้นที่ชนบท ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน ทางเปลี่ยวเลยก็ว่าได้ พอบ๊อบขับใกล้จะถึง เขาได้เห็นเชซี่โบกไม้โบกมืออยู่ ต่อมาเขาได้ลงจากรถไป แล้วเดินไปหาเธอครับ ส่วนเธอเองได้จูงมือบ๊อบ ค่อยๆเดินเข้าไปในทางที่ค่อนข้างมืดอยู่พอสมควร ซึ่งพอถึงรถของเธอแล้ว เขาได้พยายามมองไปที่ล้อเจ้าปัญหานั่น แล้วขึ้นไปบนรถ เตรียมที่จะช่วยเธอขับรถออกไป จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นครับ เชซี่เองก็ตกใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งพอเธอตั้งสติได้ เธอรีบโทรหา 911 ทันที ตำรวจทำงานไวมากครับ โดยไม่ถึง 4 นาที พวกเขาได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปถึง พวกเขาได้นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ส่วนเชซี่ที่อยู่ในที่เกิดเหตุกำลังนั่งอยู่ที่ด้านหลังของรถพยาบาลอีกคัน อาการของเธอดูช็อก หายใจถี่ มีเลือดติดอยู่ที่มือ และดูตกใจมาก เธอบอกว่ามีใครบางคนยิงสามีเธอไป ข้อมูลบางส่วนที่เธอให้กับตำรวจจะเป็นประมาณนี้ครับ
Miss Poynter.
Yeah.
You okay?
Yeah.
Okay.
I keep seeing his face.
Right.
And I was coming to meet him at the Jack in the Box so we could talk.
Uh-huh.
When I went off the road, that's when I called him and I said, I need you to come help me.
Breathe, breathe for me, Miss Poynter.
I'm
Calm down and breathe for me, okay?
trying.
I got some questions. I'm trying to fill in some holes, okay?
Okay.
Have you ever been out here before?
No, I've never been out here before.
You've only tonight, right now.
Yes.
หลังจากที่ดูปฏิกิริยาของเธอไปแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ เวลาที่เราพูดถึงคนรักของตัวเอง มันจะมีอาการแบบนี้หรือเปล่า มันฟังดูสมเหตุสมผลหรือไม่ ในขณะเดียวกันตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุยังคงพยายามตามหาร่องรอยของคนร้ายต่อไป แต่ไม่นานครับ เจ้าหน้าที่ได้แจ้งว่าบ๊อบเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งบริเวณที่เขาถูกยิงไปคือที่หัวหนึ่งนัดครับ หน่วยพิสูจน์หลักฐานได้พยายามดูว่ามีอะไรตกหล่นอยู่ในรถหรือไม่ แต่ไม่มีอะไรที่น่าสงสัยเลยครับ นอกจากปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่ในรถ ซึ่งพวกเขาได้นำมันกลับไปตรวจสอบภายหลัง และตั้งข้อสังเกตว่าปลอกกระสุนนี้ไปอยู่ด้านในรถได้อย่างไร พอเวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ตำรวจได้พยายามรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุให้ได้มากที่สุด เพื่อเช็คดูว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจอีกหรือไม่ และพวกเขาได้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอจาก body cam และได้มีการวิเคราะห์กันถึงความน่าจะเป็นไปได้ของเรื่องราวที่เธอได้เล่าไปครับ และได้เชิญให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยวิเคราะห์ตามกันไปด้วย คือพวกเขาบอกว่ามันไม่ใช่คำพูดของคนที่เสียใจหรือตกใจเลย เธอพูดไม่เป็นประโยค พูดกลับไปกลับมา อารมณ์ช่วงที่เธอพูดถึงสามีตัวเอง ไม่มีช่วงไหนเลยที่เธอจะรู้สึกเหมือนจะร้องไห้ออกมาด้วย มันฟังดูเหมือนกับว่าเธอกำลังแสดงละครอยู่ หลังจากที่ทุกคนทราบว่าบ๊อบได้เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อนร่วมงานที่บ๊อบสนิทด้วย ได้ข่าวมาจากหัวหน้าอีกทีหนึ่งครับ เขารู้สึกจุก เสียใจจนพูดไม่ออก เขารักบ๊อบเหมือนพี่น้องแท้ๆ พวกเขาทำงานร่วมกันมาหลายสิบปี เขาไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือเรื่องจริง แต่ในขณะเดียวกันในหัวของเขา ตอนนั้นคิดแล้วว่ามันต้องเป็นฝีมือของเชซี่แน่นอน แต่เขาเองทำอะไรไม่ได้มาก ซึ่งต้องยกให้ตำรวจเป็นคนจัดการต่อไป จากนั้นในช่วงตี 3 ตี 4ของเช้าวันที่ 9 กันยายนปี 2016 ตำรวจได้เชิญให้เชซี่มาสอบปากคำที่โรงพัก สิ่งที่ผิดปกติคือ เรื่องราวที่เธอได้เล่าให้ฟังใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันดันไม่เหมือนเดิมซะแล้วครับ เมื่อเทียบกับภาพวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ ซึ่งตำรวจได้มีการวิเคราะห์กันไปก่อนหน้านั้นแล้ว ถามไปถามมา จนสุดท้ายเธอยอมรับว่ามันอาจจะเป็นคนคนนี้ที่ลั่นไกใส่บ๊อบไป โดยเธออ้างของชายคนนี้ว่าชื่อไมเคิล กาซาอายุ 37 ปี เขาเป็นแฟนใหม่ของเธอที่คบหาด้วยในไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เธอรู้จักกับเขาตั้งแต่ช่วงมิถุนายนปี 2016 ในบาร์แห่งหนึ่งที่เธอไปบ่อยๆ ทั้งคู่พูดคุยกันถูกคอ จึงสานสัมพันธ์ต่อเรื่อยมา เธอบอกว่าก่อนที่เธอจะไปหาบ๊อบ เธอกับไมเคิลแอบไปมีอะไรกันก่อนหน้านั้นด้วย ซึ่งเธอคาดว่าไมเคิลอาจจะรู้สึกหึง เขาจึงได้ตามเธอไปและซ่อนตัวอยู่ในรถ จนก่อเหตุดังกล่าวขึ้น หลังจากที่ตำรวจได้ฟังที่เธอเล่ามาทั้งหมด พวกเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เธอพูดเลยครับ สิ่งที่เธอพยายามจะสื่อคือ เหมือนเธอจะโบยความผิดไปให้อีกฝ่ายตลอด ว่าเป็นคนขี้หึง ไม่ชอบให้ไปอยู่กับผู้ชายที่ไหน ต่อมาตำรวจได้ขอเช็คโทรศัพท์ของเธอ ซึ่งเธอไม่คิดว่าตำรวจจะเช็คนะครับตอนนั้น พอพวกเขาได้ทำการเช็คดูแล้ว มันจะมีข้อความเขียนกันหาระหว่างไมเคิลกับเธอ เกี่ยวกับ plan ต่างๆที่จะกำจัดบ๊อบออกจากชีวิตเธอไป พร้อมกับยอดเงินต่างๆที่เธอจะได้หากบ๊อบเสียชีวิตจริงๆ ในข้อความเหล่านั้นมันชัดเจนมากๆครับ ว่าเธอคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมด แล้วในข้อความอื่นๆ เธอยังมีการพูดคุยกับผู้ชายอีกคนหนึ่งซ้อนกันไปอีก ในเชิงชู้สาว ตอนนี้สิ่งที่ตำรวจทำได้คือ จับเธอเข้าฝากขังก่อนครับในข้อหาฆาตกรรม และต้องรีบหาตัวไมเคิลมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยตำรวจได้ให้เจ้าหน้าที่หลายนายไปที่บ้านเพื่อเตรียมจับกุมเขาครับ แต่ไมเคิลไม่อยู่บ้านซะแล้ว และกำลังหลบหนีอยู่ แต่หนึ่งวันผ่านไป เขาได้เข้ามามอบตัวที่โรงพักครับ ซึ่งเขาได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แม้ว่าจะมีหลักฐานแชทคุยกันก็ตาม ซึ่งเขาอ้างว่ามันอาจจะเป็นใครก็ได้ที่เขียน เขาไม่ได้ทำ และยังได้อ้างว่าเชซี่นั่นแหละ ที่เป็นคนจัดการทุกอย่างเอง เขาไม่รู้เรื่อง เหมือนกับว่าสองคนนี้กำลังเริ่มทะเลาะกันเองครับ ใส่ร้ายกันไปกันมา อย่างไรก็ตาม ตำรวจต้องตามหาหลักฐานที่สามารถมัดตัวเขาได้มาดำเนินคดีครับ ไม่งั้นเขาคงลอยนวลต่อไปแน่ ประมาณ 5 อาทิตย์ผ่านไป มี farmer คนหนึ่งได้พบกับปืนลูกซอง ที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน ไม่เพียงแค่นั้น ไมเคิลยังเคยถ่ายรูปคู่กับปืนลักษณะเดียวกันนี้ลง Facebook อีก มันจึงทำให้ตอนนี้ความเชื่อมโยงระหว่างปืนมันใกล้เข้ามาทุกที แต่ตำรวจต้องเอาปืนลูกซองนี้ไปตรวจเช็คต่อ เพื่อดูว่าปลอกกระสุนที่พบในที่เกิดเหตุ มันจะใช่ปลอกอันเดียวกันหรือไม่ และผลมันออกมาเป็นอันเดียวกันจริง ๆ ครับ และตอนนี้หลักฐานมันได้มัดตัวเขาไว้แน่นมากๆแล้ว เขาดิ้นไม่หลุดแน่นอน ส่วนแรงจูงใจสำหรับเชซี่ มันคงไม่มีอะไรมากครับ มันคือความโลภอย่างเดียว เธอไม่เคยรักใครจริง แถมตามรายงานก่อนที่เธอจะเจอกับไมเคิล เธอได้ไปมีอะไรกับผู้ชายหลายคน และมักจะพูดถึงบ๊อบในทางที่ไม่ดี ว่าเขาเป็นสามีที่ไม่ได้เรื่อง ชอบทำร้ายร่างกายต่างๆ นานา เธอจึงได้ขอให้ผู้ชายเหล่านั้นช่วยกำจัดบ๊อบออกไปจากชีวิตเธอที แต่ทุกคนคิดเหมือนกันหมดครับ คือถ้าไม่รักกันแล้วทำไมไม่ปล่อยมือกันไป ทำไมไม่หย่ากันให้จบๆ จะไปทำร้ายกันทำไม ซึ่งมันไม่มีใครยอมทำในสิ่งที่เธอขอครับ จนเธอได้ไปเจอกับไมเคิลที่เขาเองก็ชอบเธอมากเหมือนกัน ชอบมากจนยอมทำในสิ่งที่เธอต้องการได้ทุกอย่างครับ ต่อมาในวันที่ 15 กันยายน ปี 2016 ทางสถานีดับเพลิงได้จัดงานศพอย่างสมเกียรติให้กับบ๊อบครับ ในวันนั้นมันเป็นอะไรที่โศกเศร้า เสียใจมากๆสำหรับครอบครัวของเขา แต่อีกมุมหนึ่งมันก็ถือได้ว่าเป็นวันที่สวยงามอีกวัน ที่มีคนมากมายให้เกียรติมาร่วมไว้อาลัยในวันนั้นด้วย ในช่วงเดือนเมษายนปี 2017 ศาลได้มีคำตัดสินอย่างชัดเจน และเห็นว่าเชซี่มีความผิดจริงในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และจะต้องถูกจำคุกตลอดชีวิตครับ ส่วนไมเคิลได้มีการขึ้นศาลในช่วงวันที่ 20 กรกฎาคมปี 2018 ซึ่งศาลได้ตัดสินให้เขาติดคุกเป็นเวลาทั้งหมด 99 ปีครับ ทั้งเชซี่และไมเคิลไม่ได้มีการพูดถึงบ๊อบแต่อย่างใด แถมไม่ได้ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกด้วย หลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างจบลง ทางครอบครัวของบ๊อบต่างก็อยากให้ทั้งคู่ถูกประหารชีวิตครับ เพราะรู้สึกว่ามันยังคงไม่เป็นธรรมสำหรับบ๊อบสักเท่าไหร่ พวกเขาไม่ได้ให้โอกาสบ๊อบได้เลือกใช้ชีวิตของตัวเองเลย แล้วทำไมเราจะต้องให้คนพวกนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ แต่อย่างน้อยคนนิสัยแบบนี้คงไม่ได้มีโอกาสออกมาทำร้ายใครได้อีก ทางครอบครัวจึงรู้สึกพอใจในระดับหนึ่งครับ ใจนี้สำคัญมากทีเดียว พาให้คนเป็นบ้าอยู่นี้ก็คือใจ ใจนี้มีความโลภไม่มีประมาณ ขนาดน้ำมหาสมุทรยังมีฝั่ง แต่สำหรับความโลภไม่เคยมีฝั่ง สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ